อยากร่วมถวายปัจจุปัจจัย อยากร่วมสิสร้างท้าวกุเวรหรือว่าทางวัดนั่นล่ะค่ะ แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะค่ะ มื้อนั้นก็แห่ต้นเงินถวายองค์ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งหว่านโปรยทานนะคะ มีโปรยทานแล้วก็มีกลองยาว มีการละเล่นต่างต่างเนาะค่ะ ก็คือมื้อ มื้อวันที่เก้านี่ก็ไสล่ะบ่ได้เอาขึ้นมาแม่นบ่เนื้อเพลง
เนื้อเพลง
เออ เนื้อเพลงบ่ได้ถือขึ้นมา
ว่า
อันนั้นบ่แม่นบ่
อันนั้นแล้ว บ่แม่นอันนี้กระดาษซื่อซื่อ
บอกมาว่าเนี่ย เอาอันนี้เอา
นี่ล่ะค่ะ
เอาพวกมันไม่ไม่ทำแข่งบ้างได้
เพลงที่ แม่ครูแต่งขึ้นมานั่นล่ะค่ะ คือผู้ใดอยากร่วมสนุกเนาะค่ะ หรือว่าประกวดมีรางวัลเด้อค่ะ ส่วนเกินหัวใจค่ะ แม่ครูก็ให้เอพิมพ์มาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวห่าเที่ยสิส่งเข้าในกลุ่มเด้อค่ะเด้อ ลงส่งเข้าในกลุ่ม ห่าเที่ยแม่ครูก็สิร้องในดอกให้ฟัง <laughs> ร้องแล้วไปฟังทำนองนะคะ <laughs> ร้องแบบบ่มีดนตรีนะคะ อัดเสียงลงกลุ่มนะคะ ค่ะสิได้ฟังว่าเรา เราร้องไปจั่งใดเนาะค่ะ เพลงที่เดี๋ยวแม่ครูสิถ่ายลงเนาะค่ะ ถ่ายลงกลุ่ม ให้วันถ่ายลงนำ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นขอเนื้อร้องมาว่าเนี่ยมันก็บ่ยาวดอกค่ะ มันซ้ำกัน เพราะว่าผู้ใดมาก็เบิ่งหนังสือนำก็ได้เนาะค่ะ อ่านร้องไปนำ เพราะว่าเราบ่ชินเนาะค่ะ บ่ บ่จำกัดอายุเด้อค่ะ ว่าแต่ร้องได้ เก้าสิบปีก็ร้องได้ <laughs> เก้าสิบปีก็ร้องได้คือกันนะคะ ค่ะ ก็สิให้เอกพิมพ์มานะคะ นี่แหละ นี่ล่ะก็เนื้อร้อง หรือว่าผู้ใดมาหาปู่นะคะ สิเอาเมียบ้านนำก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ
คิดว่าหลายอยู่
เพลงส่วนเกินหัวใจ คำร้องทำนองโดยแม่ครูหอมหวนเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะเพลงส่วนเกินหัวใจ เพลงช้าช้านะคะ ช้าช้าซึ้งซึ้งนาคน้อยก็สิแกบใบเนื้อ แตงโมเอาบ่
บ่จ้า
แตงโมขอ ขอแขนนวมบ่ได้ละ
เอาไป ขายเนี่ย
อัน
ขายเนี่ย
ไอ้วันก็มื้อนั้นล่ะค่ะสิได้ฟังไห้ใส่ไมค์เนาะค่ะ
โอ้บ่รอดหรอกค่ะ
<laughs>
ให้คนแจกรางวัล
ย้านหลายย้านไมค์ว่าซั่นว่า
หลาใหม่สองคนแล้ว
นาคน้อยก็ย้านหลายเอาบ่ ฮ้วยมีหลายรางวัลเด้อมีหลายราคาพร้อม
ค่ะ ค่ะว่าเป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นซอยขนาดหน่อย
ถ้าผู้ใดได้จับไมค์ถือว่าได้ทิปเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าต้องร้องให้จบเดะ ร้องบ่จบสิถูกปรับอีกค่ะ
ผิดปั๊บดิ
<laughs> ถูกปรับคนละเพลงละสองร้อยคันผู้ใดร้องเพลงบ่จบ เพี้ยนบ่เป็นหยังแต่ว่าต้องร้องจบ
ไม่ไม่ได้
ต้องกลั้นใจให้ได้เด้อค่ะเด้อ รับสมัคร
ถึงความที่เราสองเนี่ย
ค่ะบ่จำกัดอายุค่ะเริ่ม
อย่างว่า อันลองมาถือถือปั๊บสองร้อยอีก
ร้องบ่ร้องร้องบ่จบเพลงแหมปรับสองร้อยค่ะ สิมีผู้กล้าร้องบ่บาดนี้ร้องบ่จบบาด
อ่านเอาแล้วอ่านเอา
อืม อ่านเอาคือหนังสือค่ะ ค่ะก็สิร้องง่ายๆนี่ล่ะค่ะ เมื่อยามคิดผิด
คือสิหัวเนาะ
ไม่มีสิทธิ์จะได้ครอบครอง สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อเป็นเพลงช้าช้า
ก็อยากไปอาย
รู้ว่าเขามีเจ้าของ
จับไมค์ค่ะแล้วก็สิ
แต่ต้องเผลอกายและใจ ร้องจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ได้ร้องยาก มันเป็นหมอลำ มันเป็นเพลงบ่เป็นหมอลำเด้อค่ะเด้อ
ค่ะก็สิง่ายกว่าเพลงนั้นรอบแรก
เป็นเพลงอือ เพราะว่าหมอลำมันสิร้องยาก มันสิ อั่น เขาเจ้าก็ว่างหั้นแม่นอิหยังก็
เกินด้วยไหมไม่หนักหน่อย
วอนปู่ขอหวย คันผู้ใดร้องเพลงนี้บ่ได้ก็วอนปู่ขอหวยเด้อ คันเฮ็ดเอาซาวด์ดนตรีมานำ แล้วก็วอนปู่ขอหวย แล้วก็ส่วนเกินหัวใจเอาสองเพลงเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากลางเทื่อคนจำเพลงนี้บ่ได้
ดัดเสียง ดัดเสียงคือไอ้เบสได้บ่นะ
เออ
น้องเบสก็ยังร้องได้เนาะค่ะ น้องเบสน่ะบ่ธรรมดาเดะน้องเบสหญิงสองร่างเดะนั่นก็ได้ หญิงสองร่างมันยังร้องได้เนาะค่ะ ค่ะ นี่ล่ะมีเนื้อร้องนำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามื้อวันที่เก้าเนาะ มันก็สิหลายอย่างอยู่เดะมื้อนั้น เทิงสิมีการแจกแล้วก็คุณแม่ตื้นเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดโรงทานให้นำแหน่ว่าซั้น เพิ่นสิโอนปัจจุปัจจัยมาแล้วก็ให้แม่ครูเป็นธุระให้แหน่ว่าซั้น เทิงแม่น้อยเนาะค่ะ แม่น้อยปลาร้า
เราเฮ็ดเป็นกับข้าวหม้อกับข้าวเป็นหม้อเป็นหม้อค่ะ
ผ่าทอง อืม เพิ่นก็สิร่วมนำคือเก่านั่นล่ะค่ะเพิ่นก็เว้าไว้อยู่ ก็หลายผู้หลายคนอาจ ของแม่น้อยอาจสิแจกปลาร้าคนละขวดนะคะ ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่แน่ หลายอย่าง เพิ่นก็บ่ทันแจ้งมาหมดเนาะค่ะ ก็รอผู้ใดก็รอวันที่หนึ่งนะคะ รอวันที่รอโชครอหมาน
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากแห่ต้นเงินนำก็มาวันที่เก้านี่ก็ได้นะคะ วันที่เก้าหรือว่าจะมาก่อนก็บ่เป็นหยัง คันมาก่อนก็สิได้คุยกับปู่ คันมาวันที่เก้าก็คือเราได้แห่ต้นเงินเนาะค่ะ แล้วก็แห่กลองยาว แล้วก็องค์ปู่ชีปะขาวก็จะทำประรำพิธีนะคะ องค์ปู่ชีปะขาวเพิ่นอาจจะลงนะคะ อาจจะโปรดภายลูกหลานมาฟังกับหูมาดูกับตานะคะ มาฟังเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิปล่อยตัวใดนะคะ วันที่เก้านะคะ สำหรับวันที่เก้าอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็คือวันที่หนึ่งเราลุ้นวันที่หนึ่งไปก่อนนะคะ วันที่หนึ่งเร็วๆนี้เพื่อปู่สิโปรดภายลูกหลานให้ได้โชคได้ลาภให้ได้เฮ็ดได้สร้างสืบต่อไป เพราะว่าแม่ครูก็มีโครงการว่าจะเฮ็ดกุฏิพระไว้จักสามกุฏินะคะ ไว้จักสามกุฏิเวลาพระเพิ่นสิมาบวชใหม่ก็สิมีเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากบวชบนบวชบาก็มาได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สมมุติว่าเว้ากับปู่แล้วว่า เอออยากมาปฏิบัติ อยากมาบวชแก้บนจักเดือนหรือว่าสิบห้ามื้อเนาะค่ะ แม่ครูก็สิเฮ็ดกุฏิไว้ เฮ็ดกุฏิไว้แล้วก็มีคุณแม่เพิ่นก็ว่าอยากร่วมบุญนำอยากเฮ็ดห้องน้ำก็คือเฮ็ดห้องน้ำให้พระนำจั่งซี้นะแม่นบ่ว่า เออเฮ็ดฝ้าเฮ็ดคนละฝ่ายจั่งซี้นะก็สิม้างกุฏิเก่าออก แล้วก็อยู่อยู่ด้านหม้องปู่อยู่น่ะ
ปูปูนี่
อยู่ ภูลีค่ะ ก็บ่ทันไปเยี่ยมยามถามข่าว เมื่อคืนแม่ครูก็ฝัน ฝันแปลกแปลกนะคะ ฝันเกี่ยวกับ เป็นคือมีถ้ำนะคะเป็นเห็นอยู่ปากถ้ำแล้วก็มีพระ มีพระแล้วต่อมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุหลายแล้วหันแม่นหันแม่นนั่นก็คือโอ้สิแม่นย่าเนาะค่ะเป็นย่าแล้วก็อยู่อยู่อยู่ปากถ้ำนี่สิเป็นพระเฒ่า เฒ่าเฒ่าเฒ่าคักเฒ่าแน่อยู่อยู่ในถ้ำเลยเด้บัดนี้เพิ่นละยื่นมือออกมาซั้นผู้เฒ่าน่ะ อันแม่ครูล่ะเอามือให้เพิ่นจับบัดนี้ผู้นั่งอยู่ว่าอย่าให้เพิ่นจับเพิ่นเป็นพระว่าซั้นเพิ่นเป็นพระอย่าให้เพิ่นจับจั่งซี้นะจับมือคือจั่งเพิ่นสิเว้าหยังเว้าปากฟ้าวๆสงสัยปู่ลีบ่ว่า ฝันบ่ชัดเจนแล้วค่ะแล้วก็มีองค์ย่านั่งอยู่ก็เฒ่าแล้วล่ะเป็นผู้หญิงเพิ่นก็เลยบอกว่า อยากได้เลขนำบ่ว่าซั้นว่า อยากได้เอาเอานำบ่เอานำบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะแล้วก็มี เอฟ ซี โทรมาพอดีแม่ครูเลยบ่ได้ค่ะ <laughs> บ่ควรสิแกล้งเสียดายโอ๊ยเสียดายเด้เนาะพอดีเสียงโทรศัพท์ดังก่อนน่ะ ก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นก็ให้คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าแม่ครูฝันเป็นเค้าโครงไปแบบนั้น สงสัยสิเป็นปากถ้ำสงสัยเพิ่นสิให้นั่นล่ะแต่ว่าก็เลยบ่ทันได้เลขตัวใด ก็เลยมาตื่นก่อนตื่นเสียงโทรศัพท์
นั่นฝันได้เจ็ดศูนย์บ่อาจจะเป็นอาหารกลางแลงมื้อแลงอะไรเนาะ
อืม
กลางแลง
แลงถ้ากลางวันนั่นเนี่ยมื้อแลงนะ
เออก็บ่แน่นะคะ
ค่ะ กลางแลง
ก็คือแม่ครูก็เขียนไว้ให้เนาะค่ะก็
ได้ยินไหม นี่กลางแลง
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งก็ได้หลายรอบแล้วเนาะมื้อนี้
เบรก
หมู่
แม่น
เบรกกลางคันอืม
ถ่วงรถ ท้ายรถเบนซ์
ค่ะ
ปู่ให้ว่าท้ายรถบักเบนซ์แล้วว่าบักเบนซ์เด้อลูกเด้อว่าซั่นแม่ก็เลย
ศูนย์สองแปดสี่นะคะเนาะ
ศูนย์สองแปดสี่แม่ครูเขียนลงกลุ่มให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ค่ะอ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะเพราะว่าก็มี เอฟ ซี มาแต่เช้าก็รับแขกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝันได้ท่านบอกว่า นะ
เป็นไง
ฝันได้ท่านบอกกันมา
ฮะ
ฝันได้ท่านบอกกันมา
เรียนเอากับบ่ทันบอกแล้วยังว่าเอาโทรศัพท์เรียกตื่นโทรมาก่อน
เอาก็แม่ก็บอกให้ฟังอยู่ว่าฝันได้
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง มื้อนี้ลูกหลานมาสักการะบูชา คือเก่านำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างร่วมถวายมาถวายหลวงปู่พร้อมพระคุณมาบอกมาไล่นิมนต์เด้อปู่เด้อแม่เจ้าก็ว่ามีเจ้า
เอออ่า นี่มันปู่ตาปู่คือพระข้าปู่พุ่มปู่บุคุมก็คือกระทัดกระวานกระข้องสักการะบูชาชื่อใครคือว่าคือพระองค์อ้าวกูฟังจังว่าอยู่ว่าเมื่อคู่คือว่าเรื่องนี้ว่าค่ะ ขนาดหูเมียก่อนว่าค่ะโอ้ กูมาเข้มค่ะเนาะมันไม่ผู้ใหญ่โทรมากวนว่าค่ะนี่ ครูหลายก็มาคือได้คือว่าค่ะ โอ้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้อืมเออทำท่าให้เมื่อครูฝันคือๆนั่นแหละอืมทำไมคือฝันรู้จักไหมมันนอนหลับมันก็เลยฝันแต่ทำไมมันถึงไม่ได้เป็นตัวมันตื่นวะค่ะ มันตื่นขึ้นมามันก็เลยไม่ได้ตัว ไม่ได้ตัวเมื่อครูก็เลยมานั่งเขียนนั่งเขียนอาหารกลางวันก็ถูกหลายรอบแล้วนะอืมจะบอกให้ให้รู้เมื่อครูร่างหน้าร่างตาเนาะ เออปกติเลยพวกเขานะข้างหน้าบ่ร่าง
ค่ะปู
หน้าไม่ล้างไม่ให้นะเออพอมาปุ๊บมางามตัวเขาถือได้ บ่ค่อยได้นะทั้งเกิดตัวเองนะเด้อ เออทุ่มบ่ค่อยร่างหน้าน้ำบ่อาบบ่ค่อยถูกเรียกนะ แต่ว่าผู้ได้อาบน้ำเอออารมณ์อร่วยถ้าปากคือแดงๆอืมน่ารักน่ารักน่ามือกินน้ำหอมจักหน่อยพ่อชอบนะอืม พ่อก็ชอบให้ด้วย รักเหนื่อยเนาะพ่อก็ให้ตื้อไปกันคันนะผู้ใดสวยผู้ใดงามถึงมาให้เอกเปิดอาดปาดน้ำบ่ร่างโอ้เสือบ่ใช่บ่เป็นทาได้ แมงว่าอีนังหนักน้อยอืม เป็นไงคือว่าตอบ
เมียมีกิน
เป็นไงคือว่าไปด้วยก็พอ เออเออมาเป็นอย่างนี้เนาะ
ลูกคอย
เออเพราะฉะนั้นเบ้าค่อยกับเบ้าแห้งขึ้นค่ะตัวแล้วมันจะของเบ้าคอยผู้จักว่าจะของหนามันก็ยิ้มค่ะตัว มันจะแก้งานแก้หนาแก้ตาแก้ข้าปากข้าเบาแก้คนถือได้ให้เป็นคนผู้งานไม่บอกอืม ปากว่าเลยเขาวิ่งมาท่าค่ะตัว แม่บอกว่าเคยเออ
ครับปู
แล้วเราจะไปท่าของเขาเลย
แล้ว
ครับมือปู
นั่น ท่าเดียวก็อึ้งน้ำกองกอน เป็นไรก็เขา มันเปลี่ยนจังค่ะเนาะ
ครับ
เออทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ ถ้าไม่ประมาทหมายว่า
ค่ะปู
ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ ผมกระเทิงก็ต้องหวีนะลูกนะ เออน้ำไม่อาบก็ต้องรู้จักพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเอง ให้มันหล่อขึ้นแล้วก็สวยขึ้น คนมองน่ะมันจะได้อืม เป็นอาหารตาเข้าใจไหมอืม
ค่ะปู
มาเปิดกระขายได้คือไรพ่อกับว่าอยากมองคือกันเด้อ ว่าว่าผู้ใดล่ะบักเสียเออ
ครับปู
เสียเยี่ยมคือกันนะ บ่ว่าจะบักเสียเออเฮ็ดคือไรกูงูอายงาว่าเท่าเท่าเท่านึกนึกแต่ไก่ก็มาไก่แล้วว่าค่ะทำทางว่าเห็นเขาผู้นี้คือไรนะ โอ้มันคือหนังคือคือกูหายแต่ว่าเอิญคุณเลิกกว่าค่ะ อยู่คือเหี้ยมทางนะนะ
ยิ้ม
คือเหี้ยมทางเราเสียเออ
ครับปู
คือไรแต่ว่าเห็นเช้านักเรียนบ่ได้ไร้บาท ใช้กระโปรงนักเรียนอ่ะอวยหลังใช้ได้อนักกองก่อนเนาะ ปาโถบอกจะคือรถไก่แล้ว น้องๆจะไปไหนผัดว่าดื้อ เออรถคือว่างนะว่าขันเด้อหมวกมามันอีนักกองก่อน กูแค่ได้ว่าเอิญนะ กูเราว่ามันผู้อื่น ว่าว่ามันคนไทยเดียวโอ้จะมากูคืออะไรให้เรื่องเดียวกันโอ้จะมาคือน้ำกูหลายว่ากัน มือบ่มุมคือเก่า ก้มบ่หวือไปขวางเราเลยต้องขืนนะ ค่าน้ำมันก็บ่ได้เติมเลยบักเขืออื่น
ครับปู่
อือนั่งก็ก่อนมึงนั่งมึงก็เสีย คักเนื้อเนาะ งองเด้อเก่าคือผู้เก่าผู้งามกระเทาว่าค่ะเด้อ เนาะ
จ้ะปู่
ใช้เนื้อกองกอนน่ะนะอืมช่วยขึ้นไปกองเที่ยวน่ะ คักเนื้อนั่นว่ะ โอ้บ่อยากเป่าคุณห่างการเพิ่นอยากอายโตเด้อ เออ เออบ่เบาดีกว่าเนาะ อีนั่งหนักเนาะ
ค่ะ
ข้าไปคือแค่ว่า
ได้ค่ะปู่
งางามพองางาม พ่อบ่ได้งามนะ เออแต่ว่าว่าฉันคือมันฟ้องมา มันเป็นอะไรล่ะหน้าอกเป็นหน้าอกเอวเป็นเอว มันช่วยไม่ได้พวกรีบรีบมือถอยเหรอแถวนะแถวนะบุญนะ คือนั่งหนักหน่อยก็บ่ผ่านนะ บ่ผ่านแต่งจังได้ก็บ่คือ คือไรนะวะ โอ้ไม่ใช่สู้เขาไม่ได้มาขันมา ขันมา
ที่แตงโม
ห้าไม่มือ บาจะไหนบอก
ฝันมาห้าหมื่น
เอฟคือผ่านทางช่องอีนังแตงหมูพัว
ค่ะปู่
อีนังแตงหมูพารวย เออผ่านมามือนางระมุนเอออุบลชัย กับนางสาวรำพันว่าสั่งว่าเออพอจะว่าคือหลายว่าสั่ง เอาให้ลูกให้ร้านได้คือได้สั่งร่วมกันเด้อลูกเด้อให้ได้บุญได้กุศลแต่ว่าเหรียญน่ะนะยะนักบุญนะ มากระแทกแดกดัน เอาส่งมารำด้วยแล้วลูกหลานเด้อเออเออเหรียญนี่ค่ะพ่อเอาเก็บกับเก็บถ้าพ่อแรกก็แรกครับ เออจะมาเฮ็ดความหูความตา มาแล้วก็แก๊กมาแรกแก๊กก็มาขึ้นนั่งนั่งก็ก่อน ไม่เข้าท่าอันนี้ผ่านทางช่องดื่มแล้วรวยอืมร้ายผู้ร้ายคนมือหัดช้างเป็ดบ่เนี่ย
ครับปู่
ป้าคือเขา มือหัดเป็ด คือคนได้พอทางดื่มมาว่ามันเป็ดธรรมดาได้พอทางเป็ดว่าค่ะ ร่วมบุญมากนะลูกนะกับนอชอปียะพรเออนอชอปียะพรมือจะนอชอแต่นอยืมบ่ยืมว่าชิตา เนี่ย เออมือนอชออันนี้นางขวัญ อันนี้เออเออเขาเรื่องไม่เติมว่าค่ะ ลงมามือจะนอชอ นอชอวันหนึ่งถามก็ถูก นอชอวรนุว่าค่ะนอชอพัทรวดีนอชอพัทโนเออวันนี้วันนอนั่งคือคือผมชมเอียง ชมหนังเดิมชมหนาวว่ะ
ร่มหนาวครับปู่
ฮะ
ร่มหนาวครับ
ร่มหนาวจะได้ไปขอ
เป็นสอเสีย
เออเรื่องนี้ไปช่วยช่วยเลย
เป็นสอเสีย
ชมหนาวอาจารย์ เขาชื่อร่มหนาวจะได้ ใช่โชดเสียเขาเขาก็อื่นชม เขาก็อื่นร่มไปเรื่อย
ครับปู
เขาอื่นชม เข้าใจไหมนักเรียน ต้องสอนใหม่ต้องสอนใหม่ นางรักมุนกับนางได้จะหน้าเนาะเออร่วมบุญร่วมกุศลเด้ออีพอเอ้ยหอยแข็งน้ำกันมาฝากผ่านทั้งสองดื่มมาอีพอว่าค่ะ อ่าขอให้ลูกให้รักมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุ
ได้รับแล้ว
นางเพ็ญศรีค่ะ
อันนี้นางเพ็ญศรีนามสกุลดินดื้อพร้อมครอบครัวขอถวายสาธุสร้างบุญไปเคระห้าเคระสิบรวมกันเลยเป็นสามร้อยบาทวันนี้อืม สำหรับวันนี้ถวายมาสามร้อยบาทอืมอ่าขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานอืมเหมือนกับเรื่องมากระเทศรู้เด้อถูกหมานรำรวยลูกอืม เออเปลี่ยนใบได้บ่จะเลื่อนเปลี่ยนใบได้บ่
แตงโมค่ะ
อีนาง